โอ้โหหนูร้อนเหรอคะโม ก็นอนอยู่นั่นแหละลุกทำไมอ่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนแม่ซื้อพัดลมใหม่ให้อีกตวงนะ หนูร้อนเหรอคะ โอ้ย นะโมร้อน ทำตาปิ๊บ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 เลยนะ อะร้อนดูอ้วนดิ โอ้ อ้วน อ้วนนอนกับพื้นเย็นสบายเลยนะ ไม่เย็นหรอกแม่ผมร้อนเหรอ <laughs> อ้วน อ้วน แม่อ้วนมันน่าสงสารนะเนี่ย นอนใกล้เครื่องมือพ่อเลยเหรอ ฮะ โอ้ยอ้วนร้อนให้แม่ดูจิ แม่ดูก่อนจิโอ้อ้วนมีโบด้วย อ้วนมีโบด้วย โบจะขาดแล้วเนี่ย อ้วนเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนสิแต่แม่แบ่งพัดลมให้แล้วเนี่ย นะเอ้ยห่างกระดิกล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 ิกเลยนะ ห่างกระดิกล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 ิกเลยนะ ทองแท้ครับ ทองแท้นอนทำอะไรนอนดูอะไรอ่ะ ทองแท้นอนดูอะไรลูก นอนดูอะไรที่ประตูลูกร้อนเหรอ ฮะ ทองแท้มองรอใครอ่ะทองแท้รอใครครับ แท้รอใครครับ ฮะนี่ เยี่ยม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  โอ้โห ดูดินี่พ่อพารวยเขานอนโอ้ย นอนหงายท้องหงายไส้ฮะพารวย ฮะแหมทำหลีตาเลยนะทำมองหลีตานะ <laughs> แล้วแม่แอบส่องไม่ได้เหรอ โอ้ยนอนนอนนอน ค่ำคืนอันแสนร้อน <laughs> ของเด็กๆทั้งสี่ เอ้ย ขนาดร้อนนี้นะนอนหงายท้องเลยนะ นอนหงายท้องเลยนะฮะหนูเอาอะไรอ่ะ ทองแท้เอาอะไรร้องเงี้ยวๆอ่ะ ทองแท้อยากกินอาหารเม็ดอีกแล้วเหรอ แม่เอาให้ โอ้เอารองเท้าแม่มาเล่นอีกแล้ว เอารองเท้ามาเล่นอีกแล้ว ทองแท้ ฮะ บ่ะ บ่ะเดี๋ยวแม่เอานี่แม่เทอาหารเม็ดให้อีกนะ นะ หนูจะกินแต่อาหารเปียกอ่ะมันไม่ได้หรอกลูกมันแพงเข้าใจไหมครับ อ้าวหนุ่มพารวย ย้ายมาลงมานอนบนพื้นแล้วเหรอลูกฮะ โอ้โห <laughs> โอ้แม่กวนครับ ผมกำลังเคิมเลยผมกำลังเคิมครับแม่ ย้ายลงมานอนพื้นแล้วเหรอลูกเหรอ ทำไมมันสบายไง รำคาญเหรอ โอ้เย็นสบายนะ เดี๋ยวก่อนในสิ้นเดือนนะแม่ซื้อพัดลมให้เพิ่มให้ตัวหนึ่ง เนาะจะได้เย็นๆ โอ้โหมองอะไรอ่ะหนูมองอะไรครับ